ทองคำที่ขึ้นพรวดไปยังโรงรับจำนำทำให้เกิดความวุ่นวายและการหมุนเวียนเงินที่รวดเร็วผู้ใช้บริการแห่มาจำนำทองและขยายวงเงินจำนำทำให้สถานธนานุบาลต้องเร่งจ่ายเงินทุนสำรองเพื่อรองรับการหมุนเวียนเงิน ราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องบาทละกว่า 60,000 บาททำให้มีผู้มาใช้บริการสถานธนานุบาลเพิ่มขึ้นดร.สมบัติชนะสิทธิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเปิดเผยว่าภาวะราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นเป็นไปตามภาวะกระแสเศรษฐกิจโลกทำให้มีผู้มาใช้บริการกับสถานธนานุบาลเพิ่มขึ้นและนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายและลงทุน บางรายที่ได้นำทองคำมาจำนำก่อนหน้านี้เมื่อมาชำระดอกเบี้ยบางรายขอต่อยอดเพิ่มวงเงินจำนำขึ้นอีกเท่าตัวทำให้เทศบาลตำบลแม่ขะรีต้องกู้เงินจากธนาคารกรุงไทยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้สถานธนานุบาลจำนวน 50 ล้านบาท เพื่อเพิ่มเงินทุนสำรองในการใช้หมุนเวียน ปัจจุบันแต่ละวันจะมีผู้เอาทรัพย์มาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีประมาณ 2 ล้านบาทและในปี 2568 สถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีมีผลกำไรกว่า 16 ล้านบาท ราคาทองอยู่ในช่วงขาขึ้นซึ่งเป็นไปตามภาวะกระแสเศรษฐกิจโลกทำให้มีผู้มาใช้บริการกับสถานธนานุบาลแต่ละวันมากขึ้น เพื่อนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายและนำเงินไปลงทุนดร.สมบัติกล่าวเพิ่มเติมว่าสถานธนานุบาลของเทศบาลทั่วประเทศมีรูปแบบแนวทางที่จะต้องนำเงินมาสำรองหมุนเวียนเพื่อรับบริการผลิตภัณฑ์ที่ประชาชนผู้ประกอบการธุรกิจมาวางผลิตภัณฑ์เพื่อเอาเงินนำไปบริหารจัดการในครัวเรือนและลงทุน สถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีได้กลายเป็นสถาบันการเงินหรือธนาคารชุมชนไปโดยปริยายในขณะนี้มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากในแต่ละวันโดยใช้ผลิตภัณฑ์เป็นทรัพย์เช่นทองรูปพรรณถึง 95% และผลิตภัณฑ์เครื่องมือทางด้านการเกษตรประมาณ 5% ประมาณ 2 ล้านบาทวันผู้มาใช้บริการมีประชาชนและจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง เพื่อนำเงินไปลงทุนต่อยอดทางด้านธุรกิจ ในวงเงิน 2 ล้านบาทวันที่หมุนออกจากสถานธนานุบาลไหลลงเข้าผู้ประกอบการส่งผลให้เงินหมุนสู่ระบบเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะขยายตัว ขณะนี้เศรษฐกิจในพื้นที่ส่งผลให้มีการขับเคลื่อนไปในทิศที่ดีสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีได้กลายเป็นธนาคารชุมชนไปโดยปริยายตั้งแต่ทองในช่วงขาขึ้น ทางสถานธนานุบาลจะต้องใช้เงินสำรองหมุนเวียนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นายธีรวีผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีเปิดเผย แต่ละสถานธนานุบาลจะมีเงินหมุนเวียนเฉลี่ยบวกลบ 1 ล้านบาทวันจะมีเงินหมุนเวียนเป็นเงินกว่า 247 ล้านบาทวันภาพรวมทั้งประเทศเฉลี่ยประมาณกว่า 7,000 ล้านบาทเดือนทั้งสถานธนานุบาลขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กซึ่งสถานธนานุบาลเป็นหน่วยธุรกิจสร้างรายได้สร้างงานสร้างเศรษฐกิจให้หมุนกระจายได้ทั่วประเทศได้อย่างดี แต่ที่นี้มีความเสี่ยงที่ราคาทองคำอาจจะผันผวนแกว่งสำหรับฝ่ายบริหารสถานธนานุบาลจะบริหารเป็นเฉพาะกรณีเช่นทองปรับตัวลงก็จะต้องปรับตามและทองปรับตัวขึ้นก็ต้องปรับตามเช่นกันเพื่อให้สอดรับกับการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แหล่งข่าวระดับผู้บริหารสถานธนานุบาลเปิดเผยว่าในช่วงทองขาขึ้นโรงรับจำนำเทศบาลมีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นประมาณมากเป็น1เท่าตัวโดยเฉพาะจะเป็นเอาทองมาวางจำนำเป็นหลักโดยเฉพาะในช่วงขาขึ้นตั้งแต่ 60,000 บาทและเกือบจะแตะ 70,000 บาทประกอบกับระยะนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมและส่วนหนึ่งนำไปลงทุนประกอบธุรกิจตอนนี้สถานธนานุบาลเฉพาะในเขตย่านเมืองเศรษฐกิจทั้งของรัฐและเอกชนค่อนข้างจะเข้มข้นเชิงการแข่งขันกัน นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริประธานกรรมการฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัท MTS Glow แม่ทองสุข MTS กล่าวว่ายังมองเป้าหมายราคาทองคำสิ้นปี 2568 นี้จะขึ้นไปถึง 4,400 ถึง 4,500 เหรียญได้หรือทองไทยประมาณ 67,000 ถึง 68,000 บาทซึ่งปัจจัยสำคัญอยู่ที่เรื่องการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนหากไม่คืบหน้าราคาทองก็สามารถขึ้นไปต่อได้ ราคาทองคำช่วงนี้เป็นช่วงการปรับฐานแนวโน้มข้างหน้าคงค่อยๆไต่ขึ้นไปใหม่ปัจจัยกระทบต่อราคาคงต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งทุกอย่างต้องรอ ดังนั้นราคาทองอาจจะไม่ได้พุ่งร้อนแรงเหมือนที่ผ่านมา สำหรับการรับจำนำทองคำนายแพทย์กฤชรัตน์กล่าวว่าแม่ทองสุขเองก็มีการรับจำนำทองเป็นปกติซึ่งที่ผ่านมาแม้ราคาพุ่งขึ้นสูงก็ไม่ได้มีลูกค้ามาขอวงเงินเพิ่มแต่อย่างใดอย่างช่วงที่ราคาปรับตัวลงมาอย่างช่วงนี้ลูกค้าที่จำนำทองไว้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปตามปกติ ตอนนี้ทองลงมาแล้ว ฉะนั้นแนวโน้มการมาจำนำทองก็น่าจะน้อยลง คือพอราคาลดลงมาแรง หากคนที่จำนำไว้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ทองขึ้นพรวดโรงรับจำนำวุ่นหมุนเงินจ่ายลูกค้ากินส่วนต่างกำไรค่าตึง https://www.presschat.net/lotion-economy/new-1907514?source เท่ากับ landtoday and medium เท่ากับ footer_click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ https.